สวัสดีครับพี่ตะกงอ่ะมายืนอย่างเนี้ยล่ะจะได้เนี่ยนี่รถไฟเนี่ย
รถเจ้าของเนี่ยเรียกเป็น มือเป็นลูกสาวเป็นลูกสาว
เป็นที่ลูกสาวบอกอ้าว ได้ครับเพราะว่าเนี่ย
จอดเสียส่วนมาก
จอดส่วนมาก
สภาพเดิมสีเดิม
อีก็จะขายเหรอเนี่ย ขายว่า
มันไล่ ขาย
ขายเนาะอันนี้ของรุ่นอย่างเนี่ยดีแม็กก็ยังเนี่ย
d-max ไฮเลนเดอร์เครื่องของมันเร็ว
โอ
สามจุดศูนย์ขยับรถหน่อยมันบหันกัน
้ อันนี้อันนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
มันปีไหนแต่คนแรกๆของสมมุติมันจะเป็นอย่างเนี้ย มันมีคู่มือมันจะมีอยู่
อ่ะ อ๋ออิซูซุคอมมอนเร็วเนาะสี่ประตู
เนี่ยมันสภาพมันมันมันติดเดิมมาแค่เดิม
สี่บอล
สีสีของห้องสีน้ำตาลรถเนี่ย
สีน้ำตาลบอกอ๋อ เออ แปดเจ็ด
สภาพเดิมสีเดิมเดิมเดิมมันไม่ยังเปลี่ยนแปลงสีกับสีเดิม
สภาพเดิมเลยบอก สี่ประตูเครื่อง
สามพัน
เครื่องสามพัน
แต่ไปยืนบังเที่ยงเนี่ย
อ๋อนี่เนี่ย
เออนะของมันนะมันจะติดไปด้านหน้ารถไปหมด
อ๋อเออเป็นหันแล้วเนี่ย
อืมไปด้าน
อันนี้จะไรเนี่ยเขาก็ขายบดีบอกมัน มันมีรถใจเนี่ย
เออรถมันไหลก่อนมันเลยจอยอืม
บอก แต่การนอนรถนอจะขายตั้งไหนเนี่ยเอ้า
สิบเก้า
สิบเก้าเจ้าของเป็นเจ้าของเป็นบอกขายเนาะสิบเก้าหมื่น
อืม
หรือว่าสิบเก้าบาท
สิบเก้าหมื่น
<laughs> ก็เพราะว่าเกิดเอาตีความหมายผิดว่าจะขายสิบเก้าบาทเออว่าสิบเออสิบเก้าหมื่นเนาะอ่ะเขาราคาเป็นสิบเก้าหมื่น
มันรถมันมี รถมันแหลกก่อนมันบอกให้ได้จอยใช่ป่ะรับจ้างเจ้าของจ้างกันปูนเนี่ย
บอกว่าได้ครับ โอ
ขับไป้หนูเลยเจ้าของเลี้ยงงัวกับใจขนาดนั้น
เออหลายการยังว่าเนาะจดไว้ก็
แล้วลูกสาว
ยังว่าเออต้องขายพังเอาอีก
ลูกสาวมันก็ได้เก่งเก่งของมันแต่ตอนนี้
เอาที่ไม่ได้โกงเพื่อนบอกขาย
อืม
สิบเก้าหมื่น
อืมดูได้พอได้อืม
เออมา ติดต่อสอบถามบอกว่าเอาซื้อผักซื้อไม้เขายังต่อไหมคะอ่ะ
นี่
เออมันต้องต่อสักวันสองวันก็ได้อ่ะ
มาชมมาพอก่อนให้สนใจมาพอก่อน
เออมาพอมาโซมมาถามมาทายมาแยงมาพอมาเบิ่งเนาะมาเปิดประตูเปิดเครื่องพอได้
มาพอสภาพ มาพอสภาพมันเอา
มาพอสภาพเอาแต่ขึ้น
พอรถ รถมือสองก็
ขึ้นราคาได้นะขอขอต่อขึ้นราคาได้เพราะว่าสภาพดีเยี่ยมเออเจ้าของ
ได้มาพอมาคาตา
เออมาพอมามาให้ได้ยินกับหูมาดูกับตาไอ้บอกเออเขาจะได้รู้ว่าเออเครื่องแน่นเครื่องดีเออเจ้าของเขาบอกขายไปแล้ว
อืม อืมอืม
เออมาพอได้เลย
เอา
แล้วมาหาที่ไหนบ้านไหน
หาหน้ารถจอดอยู่เนี่ย
บ้านหนองบัวดำบอก
หนองบัวดอมอ่ะ
โอ้ลืมไปว่าอยู่ที่นี่อยู่หนองบัวดำหมู่
เจ็ด
หมู่เจ็ดหนองบัวดำตำบลตลิ่งชันอำเภอบ้านลานหอยจังหวัดสุโขทัยเนาะ
เอาเบอร์โทรหรือเปล่า
เอาเบอร์โทรบอกเบอร์โทรได้เลย
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สองเจ็ดหนึ่ง
สองเจ็ดหนึ่ง
สองหนึ่งสามศูนย์
สองหนึ่งสามศูนย์พี่น้องกงพร้อมรับสายโทรถามเช็ครายละเอียดก่อนได้หรือว่าจะมาพอที่บ้านก็มาเลยหนองบัวดำ
รถมือสองต้องมาพอที่บ้านเลยแต่ว่ามาพอสภาพมันสวยๆ
เรามาพอที่บ้านได้เลย มาเยงมาลูกมาคำมากำมาเบิ่งก็ได้อ่ะ
ได้รถจอดอยู่เนี่ย
เจ้าของบอกว่าได้นะเออได้ยินบอกผิดน้องพอที่บ้านเลยไม่ต้องสีน้ำตาลเนาะ
สีประกาศ
สีน้ำตาล
เลยเนี่ย
อืมมาพอเลย
เนาะ
สิบเก้าสิบเก้าไม่ใช่สิบเก้าบาทนะสิบเก้าหมื่นเออติ๊กมาชมมาพอมาแยงเนาะ
ของราคา